หนอนแมลงโปรตีนสูงมื้อนี้พี่น้องก็สิได้รู้ได้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะค่ะมันมีประโยชน์จั่งใดเนาะค่ะเรามื้อนี้เนาะค่ะกิจกรรมก็สิเป็นเรียนไปเมื่อกี้นะคะเพิ่นสิมาสาธิตว่าวิธีเฮ็ดดินปลูกง่ายๆอยู่ในบ้านเฮาจั่งใดบ่ต้องไปซื้อขายได้กินนะคะเนาะค่ะแล้วก็ผู้ต่อมาก็สิเป็นในเรื่องของโลตัสเนาะค่ะเพิ่นเป็นสูงเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็สิมาพบปะพี่น้อง ซึ่งโครงการนี้เกิดจากว่า ช่วงนี้หมอแจงก็เว้าให้พี่น้องฟังคร่าวๆก่อนว่ากิจกรรมมื้อนี้
เพราะเป็นตาขี้เดียดได้พี่น้องเป็นตาฮักคืออย่างนี้นอน
วันที่ 18 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา นายธัญสุต บริหารธนวุฒิ รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการขยะมูลฝอยชุมชน จัดการขยะอินทรีย์ครบวงจร ปลูกผักอินทรีย์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือน โดยมีชุมชนเครือวัลย์ 1 2 ชุมชนอภิสิทธิ์ 1 ชุมชนอุทัยทิศ 1 ชุมชนปัจฉิมทัศน์ 1 ชุมชนนาควิชัย 3 และชุมชนบ้านแมด เข้าร่วมกิจกรรมณศาลา SML ชุมชนเครือวัลย์ 2 ได้รับเกียรติวิทยากรมาให้ความรู้ เรื่องการเลี้ยงหนอนแมลงโปรตีนสูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดขยะอินทรีย์ และลดต้นทุนค่าอาหารสัตว์ในครัวเรือน โดยนายเปรม ทรัพย์บุญเลิศมา ผู้จัดการแผนกความยั่งยืน องค์กรภาคตะวันออกเฉียงเหนือโลตัส เรื่องการทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุ เศษใบไม้ ขยะอินทรีย์ในครัวเรือน และการทำปุ๋ยปลูกอย่างง่าย เพื่อใช้เองในครัวเรือน และสาธิตการปลูกผักอินทรีย์ เพื่อใช้บริโภค หรือจำหน่ายสร้างรายได้ โดยนายชัยสิทธิ์ แนวน้อย จากสถาบันจัดการความรู้เกษตรกรรม ยั่งยืนภาคอีสาน และเรื่องการจัดการขยะในครัวเรือนอย่างเหมาะสม สู่ชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะของเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยนางณัฐิยายมไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองมหาสารคาม ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 70 คน
นะครับให้ อุปกรณ์สนับสนุนนะครับจากทางเทศบาลเมืองมหาสารคามนะครับมอบให้ชุมชน
ไม่มีสมาชิก ถ้ารายชื่อสมมติว่าโดดๆมาไม่รู้ คนอื่นไม่มาที่มาขายเราก็ไม่รับซื้ออันนี้เรา
นึกว่าตัวต่อหรือแตนปรากฏว่าอะไรไอ้ตัวเนี้ย ชื่อภาษาอังกฤษเขาคือ black soldier fly ความยั่งยืนองค์กรของภาคอีสานคือผมวิ่ง 20 จังหวัดเลยไอ้ความยั่งยืนที่ว่าเนี่ยคือหนึ่งในนั้นก็คือทำเรื่องของโครงการกินได้ไม่ทิ้งกัน ซึ่งก็ร่วมกับทางเทศบาลเมืองมหาสารคามโดยท่านนายกภาคีนี่แหละ เราอะ
ใช้เองในครัวเรือน